มาเป็นที่เรียบร้อยผู้การต้มแซ่บออนไลน์เครื่องในวัวครับ เปื่อยๆใหม่ๆยันหน้าบ้านนะวัยรุ่นขั้นต่ำ1 กิโลที่เหลือค่าส่งไปออกเองนะเว้ยเพื่อน อธิบายบอกก่อนวิธีที่จะไปทำกินเนาะเมื่อได้เครื่องในวัวครับ ก็เอาน้ำต้มลงหม้ออุ่นให้เรียบร้อยเซตให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ให้ไปหย่อนลงไป น้ำเดือดอีกแล้ว ใส่นี่ขึ้นไปครับ เครื่องในวัวฉีกให้เรียบร้อย ลงใส่ลงไปแล้วเซ็ตตัวให้อ่อนตัวเสร็จปุ๊บจับออกมาเอาตอนออกมานะเว้ยเพื่อน love หั่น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 ในสิ่งที่เราจะกินอะไรก็หั่นลงไป น้ำจิ้มอะไรเงี้ยมีครบนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะ จินตนาการนะ ใส่เครื่องปรุงลงใส่หม้อ เครื่องปรุงผมให้ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครไม่กินขม ไปหามะนาวในตู้มาบีบใส่เรียบร้อย พอเสร็จเรียบร้อยเทใส่ถ้วย หอมผมเตรียมให้แล้ว ไปโรยใส่ถ้วยที่เหลือ ฟัดเต็มที่เลยเพื่อน love ใครสนใจขั้นต่ำ1 โล ทักไลน์ add มาข้างล่างเลยนะเพื่อน love แล้วเจอกัน วันพุธส่งก่อนเพื่อน love วันพฤหัสพร้อมรอออเดอร์อยู่คืนนี้รอชม